สวัสดีครับ Freedom gun thailand Channel ครับ ก็พอดีวันนี้ผมอยู่ที่สนามยิงปืนตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ก็คือสนามยิงปืนแม่กลองนะครับ ที่ที่ผมมาประจำประจำตอนนี้เป็นสมาชิกเรียบร้อยแล้ว ก็ผมได้คุยกับอาจารย์เดียนะครับ ช่องอาจารย์เดียนะครับ ก็พอดีคุยกันไว้บอกว่า เดี๋ยวผมว่าจะทำคอนเทนต์ประเภทว่า สิบเมตร ห้านัด ห้าวิ ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่านะ ก็คือเอาง่ายๆ ถ้าเกิดถ้าผมทำได้เนี่ยคือคนอื่นเขาก็ทำได้กันทั่วโลก คือผมอ่อนมากนะครับ ถ้าผมทำได้คนอื่นทำได้หมด เดี๋ยวผมจะลองยิงทดสอบนะครับว่าทำได้ไหมอ่าสิบเมตรห้านัดห้าวินะครับ ตัวจับเวลาชัดเจน แล้วก็ ถ้าทำได้ผมขออนุญาตส่งต่อให้อาจารย์เดีย นะครับ แล้วก็แล้วแต่ว่าอาจารย์เดียจะส่งต่อให้ใครก็ก็ตามสบายเลยผมไม่ว่ากัน คือก่อนหน้านี้มันมีมาแล้ว ก็คือยี่ ยี่สิบเมตรหรือยี่สิบห้าเมตรนี่แหละที่ที่หลายๆท่านเขาทำกันนะครับ ในเวลาสิบวิ นะ ก็อันนี้ผมจะเอายิงเร็ว ยิงเร็วนะครับ ดูกลุ่มกันว่าโอเคให้มันพออยู่ในตัว ก็โอเคแล้วล่ะตัวเป้าก็โอเคละ ก็เดี๋ยวขออนุญาตลองดูนะครับ
ยิง อืมได้
กี่วิ
นี่
ห้าจุดเก้าหก ให้กล้องดู ห้าจุดเก้าหก อ่ะ อันนี้ผมยังยิงยิงช้าอยู่ นะ อ่าโอ้โหถ้าจะไม่ work
อืม
ก็เอาอย่างนี้แล้วกัน ก็คลิปเนี้ยผมทำได้ ห้าจุดเก้าหก ไปดูเป้ากันครับ ห้าจุดเก้าหก หนึ่ง สอง สาม สี่ มีแตกมานัดหนึ่ง ก็อยู่ในวงดำสี่นัด แตกมานัดหนึ่ง อ่ะ ผมได้ ห้าจุดเก้าหก นะ อ่า อันนี้ระยะ สิบเมตร นะครับ ห้าจุด เก้าหก ก็เดี๋ยว อ่า ผมทำไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวผมส่งต่อให้จารย์เบียร์แล้วกัน ก็เดี๋ยวคลิปเนี้ยขออนุญาตส่งต่อให้จารย์เบียร์นะครับ ในระยะ สิบเมตร นะ อ่า ขอ ห้าวิ ห้านัด นะ ผมทำไม่ได้ เสียผมว่าจารย์เบียร์น่าจะทำได้ แล้วก็แล้วแต่จารย์เบียร์ว่าว่าจารย์เบียร์จะส่งต่อให้ใครก็แล้วแต่ตามสบายเลย ลูกที่ผมใช้วันนี้เป็นลูก เป็นลูกซ้อมนะครับ ผมใช้ลูกซ้อมของ ของ เอ็น อาร์ ซี ไม่ใช่ อันนี้บวก P เนี่ยผมใช้ลูกซ้อม เอ็น อาร์ ซี ถั่วดำ เนี่ยนะครับ ก็คือกล่องเขียว หยิบกล่องนะเนี่ยก็คือกล่องเขียวอันเนี้ยนะครับ ผมใช้ลูกซ้อมยิงนะ อ่ะโอเค ก็เดี๋ยวส่งต่อให้จานเบียร์เลยแล้วกันนะครับ ก็โอเค ประมาณนี้คลิปนี้ประมาณนี้เอาสั้นๆ ไม่ต้องยาวมากเนาะเอาคอนเทนต์เล่นๆ ขอเป็น sub compact นะพี่น้อง ขอเป็นปืน sub compact นะ แล้วก็ในระยะ สิบ เมตร ห้า วิ ห้า นัด นะครับ กติกามีอยู่เท่านี้นะครับจานเบียร์ก็โอเค ขอบคุณมากครับจาก Freedom Gun Thailand Channel ครับ